วิเคราะห์บอล by เมล้มโต๊ะ Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลที่เราลงทุนในคืนวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายนครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมเบนเทนล้มโต๊ะ Channel ในศึกการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรทั้งหมด 4 คู่ครับ ก่อนที่จะเตะยูโรกันในวันที่ 14 นี้ อาร์เจนติน่าจะเจอเอกวาดอร์นะครับฝรั่งเศสพบแคนาดาเวลส์ไปเยือนสโลวาเกีย อิตาลีพบบอสเนีย ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับสำหรับบอสเนียนะครับกับอิตาลีเจอกัน 4 เกมหลังสุด อิตาลีชนะไป 3 เกมครับยูโรปี 2019 อิตาลีชนะ 2-1 นะครับ เกมเยือนชนะ 3-0 แล้วก็เจอกันในยูฟ่าเนชั่นลีกปี 2020 บอสเนียเสมอ 1-1 ในเกมเยือนครับ แล้วก็อิตาลีชนะ 2-0 ผลงาน 5 เกมหลังสุดนะครับ บอสเนียไม่ชนะใครเลยเพิ่งจะโดนอังกฤษถล่มไป 3-0 นอกนั้นแพ้ยูเครนแพ้สโลวาเกีย แพ้ลักเซมเบิร์กครับ แพ้โปรตุเกส ส่วน 5 เกมของอิตาลีครับไม่แพ้ใครเลยเหมือนกันนะครับ บอสเนียไม่ชนะใครเลย 5 เกมครับ ส่วนอิตาลีก็ไม่แพ้ใครเลย 5 เกม ชนะนอร์ทมาซิโดเนียครับเสมอยูเครนอุ่นเกม 3 เครื่องชนะ อุ่นเครื่อง 3 เกมนะครับ อิตาลีชนะเวเนซุเอลา 2-0 ชนะเอกวาดอร์ 2-0 แล้วก็เสมอกับตุรกีในเกมล่าสุด 0-0 ครับ ลูกทีมของสเปเรติวันนี้ครับ 3-5-2 ครับ นำทัพโดยนะครับจีคอโม รัสพาโดรี เจลูกา สคามังกานะครับตรงกลาง 3 ตัวมีฟันเทซี่นะครับฟิกิโอรีนะครับฟอเรนูโชทางขวาเป็นเอลชาร์วีทางซ้ายเป็นคัมบิอาโซแนวรับมีวัตโตโอดาเมียนครับอเลสซานโดโบโกริโนแล้วก็ริคาโดคาราฟิโอรีผู้รักษาประตูเป็นเจลูจิดาโรมาวันนี้อิตาลีค่อนข้างที่จะ rotation นักเตะแทบทั้งหมด 11 ตัวครับ ส่วนบอสเนียก็จัดตัวผู้เล่นแบบเดิมในวันที่เจอกับอังกฤษเลยนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นนิโคล่าวาซิลนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟมีอาเมดโฮซิก และก็เอนโคโรคาชิกนะครับราเดจิกทางซ้ายเป็นคาเซโบโควิก ทางขวาเป็นเบคาซิกนะครับ ตรงกลาง 2 ตัวเป็นเบนจามินนะครับไทโรวิก ดาเรโรซาริกนะครับทางซ้ายเป็นเฮราด อิโนวิก ทางขวาเป็นอามินกิโควิก และหน้าเป้าเป็นเออร์มาดินเดมิโรวิกครับแน่นอนว่าวันนี้นะครับเป็นรองทุกประตูอยู่แล้วสำหรับบอสเนียเกมที่แล้วสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการยันเสมออังกฤษ ได้ในช่วงครึ่งเวลาแรกก็ต้องบอกว่าบอสเนียทำไม่ดีนะครับแต่ว่าช่วงครึ่งหลังเนี่ยไปพลาดเสียท้ายเกม 2 ลูกทำให้สกอร์มันเลยดูขาดส่วนอิตาลีเนี่ยนับเกมล่าสุดก็ไม่ได้ใช้ผู้เล่นชุดนี้นะครับเจอกับในฝั่งของตุรกีผมคิดว่าสเปริติต้องการดูฟอร์มของตัวผู้เล่นนะครับไม่ได้เน้นผลเท่าไหร่แต่ก็มองว่าเกมวันนี้ถ้าอิตาลีจะต้องยิง 3 ลูกนะครับผมมองว่าอาจจะเหนื่อยเกินไปสำหรับอิตาลีในนักเตะสภาพชุดนี้แม้ว่าจะมีเจลูก้าสคามังกาจากอาตาลันตาก็ตามนะครับแต่ภาพรวมเนี่ย line up ก็ไม่ได้ดูเหนือกว่าในฝั่งของบอสเนียเยอะราคาเปิดมา1ลูกครึ่งครบ2นะครับก็คู่นี้ให้ลองไปที่บอสเนียครับสโลวาเกียเจอกับเวลครับ3เกมหลัง4เกมหลังเวลชนะ3เกมสโลวาเกียเสมอ1เจอกันในยูโรนะครับปี 2007 เวลชนะ 5-2 ครับเจอกันในยูโร 2016 เวลชนะ 2-1 แล้วก็เจอกันในยูโรเปียนแชมเปี้ยนชิพ qualify ครับปี 2019 นะครับเวลชนะ 1-0 แล้วก็เสมอกัน 1-1 สถิติ 5 เกมหลังนะครับในฝั่งของเวลเนี่ยแพ้แค่เกมเดียวนะแพ้ให้กับโปแลนด์ในช่วงการโดนจุดโทษครับนอกนั้นเสมอ 3 ครับเสมออาร์เมเนียเสมอตุรกีนะครับแล้วก็เสมอฟินสองไปครับเสมอยิบรอลตาเกมล่าสุดก่อนที่พวกเขาจะถล่ม ฟินแลนด์นะครับนั่นคือเกมที่ชนะในช่วง 5 เกมหลังส่วนสโลวาเกียเนี่ยแพ้ออสเตรียเกมเดียวครับในยูโรเปียนแชมเปี้ยนชิพนะครับชนะไอร์แลนด์ 4-2 ชนะบอสเนีย 2-1 เกมล่าสุดอุ่นเครื่องถล่มซานมาริโนไป 4-0 ครับแล้วก็เสมอกับนอร์เวย์ในเกมเยือน 1-1 แพ้แค่ออสเตรียเกมเดียวเท่านั้น คู่นี้นะครับราคาล่าสุดเปิดมาเป็นเจ้าบ้านสโลวาเกียต่อป-10ผมมองว่าเจ้าบ้านสโลวาเกียผลงานดีนะครับในบ้านแต่ว่าวันนี้เจอกับเวลที่ต้องบอกว่าพวกเขาค่อนข้างจะแพ้ทางนะครับแล้วเวลก็มักจะทำได้ดีเวลาเจอกับสโลวาเกียเลยว่ามองว่าเกมนี้นะครับเวลอาจจะไม่ได้ เพลี่ยงพล้ำนะครับเดี๋ยวเราไปดู line up เกมล่าสุดนะครับว่ามีตัวผู้เล่นตัวหลักที่น่าจับตามองไหมทั้งสโลวาเกียนะครับแล้วก็ทั้งเวลสโลวาเกียเกมที่แล้วนะครับก็มีแพทริกฮานคอฟสกี้นะครับแล้วก็ตัวหลักๆที่เปลี่ยนออกไปน่าจะเป็นนะครับริโอโซเลอร์โรเบิร์ตโพเวสกานะครับโดมินิกฮอรี่ถือว่าจัดตัวผู้เล่นได้ดีครับในฝั่งของสโลวาเกียส่วนนะครับเวลเกมที่ไปเยือนยิบรอตานะครับก็ยังมีโรบินคอเวลนะครับเรียมเขาเล่นหน้าตรงกลางยังมีแดนนี่เจมส์ได้ลงสนามเบนเนนจอห์นสันนะครับจากสเปอร์ก็ต้องบอกว่านักเตะนะครับอย่างเลวิสคูมัสก็ได้ลงด้วยเคฟฟี่มัวนะครับจากบอร์นมัธถือว่าเวลเองผู้เล่นก็ถือว่าชุดใหญ่นะครับแนวรับก็จะมีผู้สาตัวอย่างอดัมเดวิสนะครับแบ็คขวาเป็นเฟลิสติเฟนทางซ้ายเป็นเจดาซินวาไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับเวลในเกมวันนี้นะครับเจอกับสโลวาเกีย rate ราคาปอ-10กระโดดลองไปที่เวลครับฝรั่งเศสครับเจอกับแคนาดาเคยเจอกันปี 86 ครับฝรั่งเศสชนะ 1-0 คู่นี้ไม่เจอกันนานมากนะครับผลงานในช่วงหลัง 5 เกมนะครับแคนาดาเพิ่งจะอุ่นเครื่องแพ้เนเธอร์แลนด์ไปหมดลูกเลยครับ 4-0 ในคอนคาเคฟแพ้จาเมกาครับชนะตรินิแดดแอนด์โตเบโกชนะจาเมกาและก็แพ้ญี่ปุ่นในเกมกระชับมิตรส่วนในฝั่งของฝรั่งเศสในเกมล่าสุดฟอร์มดีครับเปิดบ้านถล่มลักเซมเบิร์กไป 3-0 ชนะชิลี 3-2 แพ้เยอรมนี 0-2 ครับและก็ในยูโรเปียนถล่มยิบรอลตา 14-0 ครับและก็เสมอกับกรีซ2-2 วันนี้ line up นะครับก็น่าจะเป็นผู้เล่นชุดใหญ่ที่เดชองจัดลงมานะครับเตโยเฮอร์นันเดสนายเกรคุนเด้แนวรับวิลเลียมเซลิบาคู่เซนเตอร์เป็นอิบราฮิมาโกนาเต้ครับผู้รักษาประตูไมค์แม็กนันครับแล้วก็มิดฟิลด์เป็นเอ็นโกโลกองเต้อังเดราบิโอครับมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นอังตวนกริสมันครับปีกซ้ายเป็นคียาเนบับเบ้ปีกขวาเป็นอุสมาเดเมเล่และหน้าเป้าเป็นมาคัสตูลามครับส่วนแคนาดาครับก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นจากเกมที่แล้วเลยครับนำทัพโดยโจทันเดวิดคายราดินนะครับ เซฟานเอคาติโอนะครับวิสมาเอลโคเน่ทางซ้ายเป็นจูเนียร์ฮอลเลตทางขวาเป็นโทจานบูชานันครับแนวรับก็จะมีคามามิลเลอร์เดลิกคอเนลุสนะครับอัลฟองโซเดวิสทางขวาเป็นเรยาทางผู้รักษาประตูก็มีเดนี่นะครับแค เดลี่เซนแคร์นะครับวันนี้ผมก็มองว่าแคนาดาไม่น่ารอดอ่ะนะครับทีมของเจสซี่มาร์ทเป็นรองลูกครึ่งควบ2ฝรั่งเศสถ้าไม่ได้ใช้โอกาสเปลืองวันนี้ 2-0 ในบ้านทำได้นะครับกับเรทราคาลูกครึ่งควบ2ลุ้นลูก3แล้วกันครับแคนาดาเกมที่แล้วเจอกับเนเธอร์แลนด์ก็หมดรูปเลยครับ4-0 4-0 เกมวันนี้เจอฝรั่งเศสในช่วงที่ต้องบอกว่ากำลังติดลมบนแบบนี้ไม่น่าพลาดครับ2ลูกในบ้านน่าจะมีปิดท้ายที่นะครับโซนอเมริกาใต้เอกวาดอร์เจอกับอาร์เจนตินานะครับในช่วงหลังเนี่ย5เกมเนี่ยนะครับเป็นอาร์เจนตินาชนะไป4แล้วก็เสมอ1ชนะในศึกกระชับมิตร2019 6-1 ชนะในเวิลด์แชมเปี้ยนชิพนะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 1-0 ชนะในโคปาอเมริกา 3-0 ครับเสมอในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกปี 2022 1-1 และก็เป็นอาร์เจนตินาชนะในบ้าน 1-0 ในบ้านอาร์เจนชนะ หมดเลยครับเสมอแค่เกมเดียวคือเกมที่บุกไปเยือนเอกวาดอร์ ผลงาน 5 เกมหลังนะครับเอกวาดอร์เพิ่งจะบุกไปแพ้อิตาลีมาเมื่อมีนาคม 2-0 ครับชนะโกเตมาลา 2-0 ใน ฟุตบอลโลกรอบ qualify ครับเสมอโคลอมเบียเสมอเวเนซุเอลาแล้วก็ชนะแค่ชิลีเกมเดียวเท่านั้นส่วนอาร์เจนตินานะครับอุ่นเครื่องไปล่าสุด 27 มีนาคมถล่มคอสตาริกา 3-1 ถล่มเอลซัลวาดอร์ 3-0 ในฟุตบอลโลกครับชนะ บราซิล 1-0 ครับรอบ qualify แพ้อุรุกวัย 0-2 ชนะเปรู 2-0 ครับแล้วก็ชนะปารากวัย 1-0 line up ยังไม่มานะครับไปเอา line up เกมล่าสุดก่อนว่านัดล่าสุดเนี่ยที่เอกวาดอร์บุกไปเยือนอิตาลีเนี่ยนะครับจัดผู้เล่นยังไงอาร์เจนตินาจัดผู้เล่นยังไงในบ้านนะครับที่ชนะคอสตาริกาตัวที่เปลี่ยนลงมานะครับ ก็จะมีนะครับเราทาโร่มาติเนสนะครับเรโดพาเลเดส เลโกเดอปอลนะครับนิโคลัสกอนซาเลส แล้วก็เจอร์มันเปเซล่าวาเลตินคาบานี่ส่วนตัวที่ลงมานะครับตัวหลักก็จะเป็นอเลคันโดกานาโช นะครับอังเคลดิมาเรีย แล้วก็จูเลียนอัลวาเรสนะครับโอ้โหชุดใหญ่ครับอาร์เจนติน่าอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์เอนโซเฟอร์นันเดสครับจิโอวานี่โรเซลโซแนวรับมีนิโคลัสตาเมนดี้คิเตโรเมโลครับนิโคลัสทากราฟิโกนาอูเอลโมลิน่าและผู้รักษาประตูเป็นวอเตอร์เบนิเตส ส่วนในฝั่งของเอกวาดอร์วันที่ไปแพ้ให้กับอิตาลีเนี่ย ก็จัด 3-4-3 ครับมอยเสสคาเซโดจากเชลซีอารันฟังโกอาเกโรไปเซโดครับเพอร์วิสเอตูพินันนะครับจากไบตันกอนซาโลพาวต้านะครับเชเรมี่ซาราเมนโตอารันมินดาแล้วก็แนวรับมีฟิลิกตอเรสนะครับวิลเลียนปาโชเปโรอินคาปีแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นคาเวียบูไรวันนี้นะครับ เอกวาดอร์เจอกับอาร์เจนตินา rate ราคาล่าสุด น่าจะมีลูก up นะลูกหนึ่งนะครับอาร์เจนตินาในบ้านต่อเอกวาดอร์ลูกหนึ่งน่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่ผมมองว่าวันนี้จะชนะ เอกวาดอร์แบบสบายเท้าด้วยสกอร์ 2-3-0 นะครับทีมมันต่างกันมากๆแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยเอกวาดอร์ผลงานเกมเยือนก็แย่นะเคยเจอกันใน กันยายนปีที่แล้วครับอาร์เจนตินาก็ชนะ 1-0 ดังนั้นเกมวันนี้ไม่น่าพลาดครับเพื่อเรียกความมั่นใจในศึกฟุตบอลโลกนะครับก็ครั้งต่อไปอาร์เจนติน่าน่าจะในคอนคาเคฟในโคปาอเมริกานะครับขออภัยก็ไม่น่าพลาดสำหรับอาร์เจนตินาวันนี้ครับคิดว่ามีอย่างน้อย2-0 ไปสรุป 4 คู่ครับบอลเต็งที่ผมคิดว่าวันนี้จะทำเงินนั่นก็คืออาร์เจนตินานะครับให้เน้นบอลเต็งไว้ที่อาร์เจนตินาสเต็ป3ครับใส่ไปที่บอสเนียนะครับเวลลองบอสเนียลองเวลแล้วก็ต่อฝรั่งเศสนะครับสเต็ป4ก็พ่วงอาร์เจนตินาเข้าไปกลายเป็นสเต็ป4แล้วก็บอลเต็งให้เน้นที่อาร์เจนตินานะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงรวยๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ